ถอดรหัสความสำเร็จวันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์จะมาชี้แนะวิธีการได้รับประโยชน์สูงสุดจากแผน ยูนิเลเวล ฉบับปรับปรุงใหม่ของกิฟฟารีน ว่าทำอย่างไรจึงจะมองเห็นรายได้ที่แท้จริง ทำอย่างไรจึงอธิบายแผนงานและผลประโยชน์เพื่อรายได้ที่ยั่งยืน นักธุรกิจที่ยังสงสัยและเต็มไปด้วยคำถาม วันนี้ทุกท่านจะได้ความกระจ่างอย่างแน่นอน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ตอนที่มาสร้างเนี่ยฟอร์มกิฟฟารีนขึ้นมาเนี่ยหมอไม่ได้คิดอื่นเลยนะ แต่หมอคิดว่าหมอจะเอาร้อยล้านทำให้คนไทยเนี่ยเป็นล้านล้านคนได้มีโอกาสเหมือนหมอ แล้วก็สร้างเครือข่ายขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอวางอนาคตของทุกท่านไว้ว่า ถ้าท่านเป็น Gold Star ท่านควรจะได้เงินเดือนละเท่าไหร่ ถ้าท่านเป็น Mercury ท่านควรจะได้เงินเดือนละเท่าไหร่ หมอหมอย้ำนะคะ ใช้เงินเท่าที่จำเป็น ซื้อสินค้าเท่าที่ต้องการ มันอยู่ที่ใครพูดแล้วโดนหรือไม่โดน ความเก่งของมนุษย์เนี่ยจะถูกพัฒนาจากการเรียนรู้และความเข้าใจคนอื่นๆในโลก คนที่ไม่ฉลาดที่สุดในโลกใบนี้คือคนที่รู้จักแต่ตัวเอง ใช่ไหมคะ?